นั่นเอง วันนี้ผมจะเรื่องนี้แสนตัวนี้แล้วผมเอาตัวนี้ครับ
น้องอยากเล่นด้วยอ่ะ ขอโทรศัพท์พี่กาขอเล่นได้ไหม เรานะคะต้องปิดประตูให้ผีมันรู้นะคะ ใช่ไหมพี่กัน อันนี้อย่าเพิ่งนอนนะคะ
แล้วรอมันผีมาเจ๊ๆนะครับ โอ้โห เราทำไปเพื่ออะไรกันเนี่ย
พี่การแบตเหลือแค่นี้เองอะ แบตพี่การเหลือ4 กับ 7
47% ปัดก่อน ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอง กอนลัก
อ๋อพี่การลบอันนั้นไป
บอง กอนชักกระชักเมียก็ลบเองอีกพี่ช่วยไม่ได้
พี่การก็
บองกอน
หมอสู้ผี
บองกอนชักชักชัก
หมอสู้ผีมาเล่นก็จะ
ลาลาลา เมีย จะมีได้ไงล่ะโอ๊ย
ไหนอันไหนเกม
ลำดับสูงสุด โอ๊ยปัดทิ้งไปก่อนเถอะ
ฉันแค่ลองใจเธอน่ะ
ไม่ต้องสร้างทั้งหมด40ไม่ต้องสร้างเต็มห้องก็ได้ดีทั้งหมด40ลา ลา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  ลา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  ลา
พี่กาไม่มีเกมหมอสู้ผีเลยอะ
双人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 啦啦噜嘎啦布。
อยู่ที่ลำดับสูงสุดค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอยู่อันดับไหน มันอยู่อันดับนี้อ่ะ ตายอีกแล้ว ครับผมตายเลยครับ
เราเกิดกับพี่ธนปาทอง
ต้องจำใจดูโฆษณา ไม่เป็นไร แบบมีเยอะ พื้นที่ข้อมูลมันเต็ม ต้องโหลด
ไม่ชอบแบบลูก
มาครับผม
พี่กันมีตาพี่กันให้น้องนะ ตาอีกทีพี่กันให้น้องนะ
ทิ้งเข้ามาโชว์ ครับ ช่วยเงิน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 ปลื้มหน้าเชียว แจกเงิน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 ปื้มหน้าถึงเข้ามาโทรอ่ะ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  อ่ะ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  แจกเงิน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 ปลื้มหน้าถึงเข้ามาโถอ่ะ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  อ่ะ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  แจกเงิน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 ปลื้ม
เบอร์สามแล้ว
ฮะ
เบอร์
เบอร์แล้ว
เบอร์สามแล้วเหรอ
นี่เบอร์3สุดๆแล้ว โอ้ไหมคะ บ๊ายบายครับ